หยุดอยู่ตรงนั้นทำตามที่ฉันบอกเป๊ะๆทุกอย่าง ไม่งั้นฉันจะระเบิดหัวตัวเองทิ้งซะเข้าใจนะ
ได้
อยากได้อะไรในหัวฉันฉันก็จะให้ ขอแค่พาฉันขึ้นไปให้ไปนอนบนเตียงแพทย์ ของที่อยู่ในนี้มันมีค่ามาก
งั้นเดี๋ยวพาไปรักษา พาไปนอนเตียงแพทย์มันรักษาให้ได้หมด มาเลย เดี๋ยวจะพาขึ้นไป ข้างบนอากาศดีหายใจได้โล่งปอด รับรองจะติดใจ
อย่าลูบไม้อะไรเด็ดขาด
ขึ้นมาเลย มารู้จักเพื่อน มาสิ ไม่ต้องกลัวไม่มีใครกัดจะแนะนำให้รู้จักคนนี้เดรกี้ ส่วนนี้แม็กซ์
ไงพักพวก
ปิดเลยเดรกี้
รับทราบ
มาแม็กซ์ พร้อม ออกยาน ใช่ครับท่าน ได้เป้าหมายที่ต้องการแล้ว เปิดพาด้วยจะขึ้นไปเดี๋ยวนี้
รีบมานะ อย่าให้เกิน 19 นาที สั่งยกเลิกเขตห้ามบินได้
เฮ้ย เฮ้ย มาอะไรกันมาเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันเปิดแล้วเนี่ย ลาซาโรยังไงวะเนี่ยขึ้นได้แล้วเหรอ
ออนไลน์ได้แล้วสไปเดอร์
เฟล ขอโทษด้วย ฉันจะแก้ไขให้
เจอตัวแล้ว
ว่าไงเขาอยู่ไหน
กำลังออกจากโลก เดินทางไปเอลิเซียม
มานูเอล ริโก้เตรียมอาวุธ เราจะขึ้นไปกัน
นี่จ่าฝูงเอ็กโค234ขอลงจอดที่ sector 22
รับทราบจ่าฝูงเอ็กโค234อนุญาตให้ลงได้
ของแกมันรุ่น G19 ใช่ไหม
เอ้แกถอยออกไปเลย
ยังไม่เลิกบ้าเลย
บอกให้ถอยออกไปไง
ทำไมฮะ
ทิ้งจริงด้วย
จะยังไงนะฮะ
ฉันขอของในหัวแกนะ เอาดิมา ขามัน จับขาไว้
เกินไปล่วงล้ำชั้นบรรยากาศ
จะทำยังไงดีคะท่าน สั่งให้กองกำลังคุ้มกันมาตุภูมิจับกุมทุกคนที่ออกมาจากยานลำนั้น แล้วก็อพยพเจ้าหน้าที่ที่ต่ำกว่าระดับ 5 ออกจากอาคารนี้ให้หมดเลย เมื่อกี้เพิ่งมียานเถื่อนบินมาตกทำให้ที่นี่กลายเป็นที่เสี่ยงภัยทั้งหมดเป็นเพราะคุณไม่รู้ว่าควรวางตัวยังไงพาตัวเข้าไป
ครับ
อย่ามาแตะต้องตัวผม
ตอนนี้ใช้กฎอัยการศึกนั่นคือทำให้ CCB อยู่ใต้อำนาจของฉัน เอาละปล่อยให้ฉันทำหน้าที่คุณจะได้มีโอกาสออกงานตัดริบบิ้น
เชิญครับท่าน
อย่าแล้วไหมต้องไม่ตอบฉัน พาฉันออกไปที
พยายามอยู่ คุณภาพอากาศเข้าสู่ระดับเป็นพิษ
เอาฉันออกไปที
ผู้โดยสารท่านออกยาน
วิ่งหนีไปไหนไอ้บัดซบ
พบคนร้าย2 รายในพื้นที่เขต3
ไปจับสองแม่ลูกนั่นฉันจัดการในเวรนี่เอง
ขอต้อนรับสู่คฤหาสน์สุดหรูอลังการอันทอดตัวอยู่บนเนินเขา
ผิดพลาด
ไม่
ตรวจสอบไม่พบพลเมือง
ไม่นะขอร้องละ ขอละช่วยทีเธอป่วยอาการกำลังโคม่า ขอร้องละ
ไอ้เหล็กเนี่ยเอาออกไปก่อนได้ไหม
ไม่ได้ครับ ต้องโหลดข้อมูลออกมาก่อน มันเชื่อมต่อกับระบบประสาท
ข้อมูลสมบูรณ์ดีใช่ไหม
ดูสมบูรณ์ดีครับ ดึงข้อมูลออกมาได้ แต่จะทำให้เขาตาย
ช่างมัน แล้วจะใช้เวลาเท่าไหร่ตั้งแต่ดาวน์โหลดจนกระทั่งใช้งานได้
ไม่นานหรอกครับ
เก็บทั้งหมดไว้ในเซิร์ฟเวอร์ลับเฉพาะปิดล็อกไม่ให้ใครเข้าถึง
เริ่มต้นกระบวนการ
จัดการเอาสองคนนั่นไปให้พ้นด้วย
รับทราบครับ รอไปรับหญิงของหัวหน้าที ได้เพื่อน
ยานนอกสารระบบหนึ่งลำกำลังพุ่งมา